สวัสดีค่ะทุกคนโอ้ยแดดแรงมาก วันนี้นะคะ เราก็จะมา กินข้าวกัน แต่ตอนนี้เรามาชมวิวกันก่อน
ที่ไหนคะ โอเค ไหนจะให้ชมวิวอะไรคะ
เรามาดูชม เอ้ย เรามาดูปู
มาดูปูคุณมาดูปู
ดูสิทุกคนเห็นปูไหมปูตัวใหญ่มากเลยตรงนั้นอะ
ไหน โอ
ตัวใหญ่มากเลย
้
แม่
โอ้เยอะเลย เยอะแยะไปหมดเลยเห็นเห็นแล้วให้คุณพูดต่อเลย
มองเห็นไหมเนี่ยมันมองเห็นไหม แล้วตรงนี้ มันคืออะไรเหรอ
ค่ะ แล้วนี่คืออะไร ข้างหลังองุ่นอะคืออะไรคะ
นี่คือป่า
ป่าอะไรเอ่ย
อะไรนะ ป่าโกงกาง
ป่าชายเลน
มันคือป่าที่มีต้นโกงกาง นังๆรู้ไหมทำไมมันถึงว่าต้นทำไมมันถึงชื่อต้นโกงกาง
ค่ะ
ให้พิมพ์มาในคอมเมนต์นะ
โอเค แล้วทางนู้นล่ะคะเป็นอะไร ให้คุณพาไปดูฝั่งนู้น
ครั้งก็เป็นภูเขา
อันนี้เขาเลี้ยงอะไรอ่ะองุ่นเยอะแยะเลย
หอยนางรมอ่ะ
เหรออันนี้ตอนนี้องุ่นอยู่ที่ไหนคะบอกเพื่อนๆก่อนยังไม่ได้บอกสถานที่เลย
อยู่ที่ อะไรนะ กุ๊กมันทะเล
ร้านกุ้งมันทะเลอ่างศิ
ลา
ลา โอเค ลมเย็นมาก
แวะ ศิลาแวะ
ลมเย็นมากเลยใช่ไหมคะ อืมอันนี้นะคะบรรยากาศ โอ้โหองุ่นเสียงลมแบบ
แม่ดูปูตรงนี้สิตัวใหญ่มากเลย
องุ่นกำลังสนุกกับการ
อุ้ย ปูมันอยู่ตรงนั้นนะทุกคนเห็นไหม
ไหน
ดูอยู่ เสียงลมอะไรมันแบบ เสียงลมมันแบบ อย่างเงี้ย
เออ
ได้ยินไหม
เออใช่อู้ดูดิดูชุดองุ่นปลิวสิคะ นี่คือลม
อุ้ยทุกคน มาดูตรงนี้แล้วปูเต็มเลย
ไหน อู้
นี่
เยอะมาก เดี๋ยวลองซูมให้น้องๆดูเนาะ
นู่นตรงนู้นไปดูตรงนู้น มันกำลังกินข้าวอยู่เห็นไหมมันเอาอะไรเข้าปากไม่รู้อะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นละเห็นละเนี่ยตัวนั้นน่ะเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ได้มันกินข้าวอยู่
อืม อันนี้น้ำมันลงหรือเปล่าองุ่น
ได้นะ
เอาปล่อยเสื้อเปิดแล้ว ลมแรง เออยัดในเลย เออใช่ใช่ยัดในเลยลูก อืม โอเค แล้วองุ่นเปิดเทอมวันไหนคะเนี่ย อ๋อยังไม่เปิดเทอมแต่องุ่นต้องไปเรียน summer ใช่ไหม อ่ะบอกทุกคนหน่อย เอ้ยไปเรียน winter บอกเพื่อนๆว่าไงคะ
ไม่มีอะไรจะบอกอยากมา
ไม่มีอะไรบอกอ่าน
อุ้ยแม่ขอซูมหน่อยขอซูมดูตัวนั้นหน่อย
ฮะ เดี๋ยวแม่ซูมให้เดี๋ยวแม่ซูมให้
แม่มัน แม่หนูจะซูมเอง
หมดแล้ว ให้ทุกคนดู
งาน แม่หนูจะซูมเอง
นี่มันซูมมันไม่ชัดลูกต้องให้ดูแบบนี้นี่แหละทุกคนเห็นไหมเห็นที่องุ่นบอกไหม
ตรงนั้น
ตรงนั้น
จะหายไปไหนแล้วอะ
โอเคให้องุ่นปิดคลิปหน่อย
สำหรับวันนี้นะคะก็มีกันแค่นี้เราก็ขอจบกันแค่นี้นะคะ อุ้ย
<laughs>
<laughs> สำหรับคุณกินข้าวอิ่มอ่ะ
ต้องกินข้าวอีก
สำหรับวันนี้
โอ้ย
<laughs> แล้วก็ขอ ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะบ๊ายบาย ว้าว